สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Programmer Mee Nuad นะครับ สอนสร้างเกม อาร์ พี จี เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับนะครับ รางวัล Golden Joystick Award สองพันยี่สิบ นะครับ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรางวัล Golden Joystick Award กัน ก็คือรางวัลนี้น่ะ เป็นรางวัลที่รางวัลของเกมยอดเยี่ยมนะครับ ที่ถูกโหวตจากผู้คนทั่วโลกเลยนะครับ จริงๆรางวัลนี้น่ะ เป็นของสัญชาติอังกฤษนะครับ โหวตแค่ชาวอังกฤษภายในประเทศอังกฤษเท่านั้น แต่ว่าภายหลังมาก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้คนทั่วโลกนะครับ เข้ามาร่วมโหวตกันนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลหนึ่งเลยที่เป็นที่รอคอยกันมาตลอดนะครับ ช่วงสิ้นปี ว่าเกมไหนจะเป็นสุดยอดของเกมอันดับต้นๆของโลกนะครับ เราจะมาดูกันว่าปี สองพันยี่สิบ นี้ มีเกมอะไร ที่ขับเคลื่อนสังคมของนักสร้าง
Hello and welcome to our pre-show run-up for the thirty-eighth Annual Golden Joystick Awards.
เกมนะครับ
I am your warm-up act for today's festivities. My name is Travis Willingham, and you might know me as the voice of Thor in Marvel's Avengers.
ตอนนี้เราก็ กำลังดูคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวใครสนใจคลิปนี้ไปดูได้ ในเว็บ
Some would say I also have the body of Thor, too.
Games Radar นะครับ
Hmm? No? Anyone? Oh, it's my house. No one's in here. Uh, over the last few weeks, you have cast
เดี๋ยวผมข้ามไป ก่อน เพราะว่าเราจะไม่โฟกัสกับ คลิปนี้นะครับ
Billion dollars for Lego, instead of becoming the focus of endless YouTube essays by the kinds of grifters and mental incompetents that we used to just ignore in Hyde Park.
อ่า นี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับ ใน งาน Golden Joystick Award นะครับ อันนี้ เป็น ปีก่อนๆนะครับ
Mediatonic.
ฟอร์ไกก็ติดนะครับ
In the Golden Joysticks Awards. That's amazing.
ก็คือเอ่อ
Thank you so much to the judges.
Golden Joystick Award เนี่ยมันจะ
We loved working on this.
มีรางวัล หลายแขนงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในวิกิพีเดียนะครับ เขาจะสรุปสรุปให้เรามานะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอซูมจอออก เพื่อได้เห็นทุกรายการในตารางนะครับ ลำดับแรกนะครับ อันนี้ไม่ใช่อันดับหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นผู้ชนะเลิศของแต่ละแขนงนะครับ ของแต่ละแขนง ก็คือจะเท่าเทียมกัน อยู่อันดับท็อปเท่ากัน แต่ว่าอยู่คนละแขนงนะครับ ลำดับแรกจะเป็นรางวัลการเล่าเรื่องยอดเยี่ยมนะครับ การเล่าเนื้อเรื่องยอดเยี่ยมก็คือ The Last of Us Part ทู นะครับ สำหรับคนที่จำได้นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวซอมบี้นะครับ ซอมบี้แบบเชื้อรานะครับ กินสมองกลายเป็นเห็ดนะครับ The Last of Us Part ทู ก็ได้รางวัลไปจากที่คิดว่าจะไม่ได้รางวัลอะไรนะครับ เพราะว่าเกมมันเนี่ยค่อนข้างจะทำร้ายจิตใจของแฟนๆนะครับ โดยการเอาตัวเอก เอามาปูยี่ปูยำนะครับทำเป็นตัวร้าย แต่ก็น่าจะ เออ ยิ่งเกลียดก็ยิ่งชอบ เคยได้ยินสำนวนนี้ไหมครับ ได้ Best Storytelling Award ไปนะครับ แล้วก็รางวัลต่อมา ไม่น่าเชื่อเลย Fall Guys นะครับ Fall Guys Best Multiplayer Game Award นะครับ รางวัลเกมแบบผู้เล่นหลายคนยอดเยี่ยมนะครับ ก็เป็นเกมแนวอ่าเขาเรียกว่าอะไร arcade นะครับ คล้ายๆ arcade วิ่งแข่งกันนะครับ แล้วก็ทำ puzzle นั้นนี้นะครับ คล้ายๆกับ Among Us นั่นแหละ แต่ Among Us ไม่ติดหรือเปล่าอ๋อ Among Us ติดอยู่ ติดอยู่ลำดับนี้นะครับ Breakthrough Award แต่ว่า Fall Guys ได้ Best Multiplayer ไปนะครับอ่ะแล้วก็ลำดับถัดมานะครับ ภาพยอดเยี่ยมนะครับ Best Visual Design อ่า ก็ได้ The Last of Us Part ทู ได้ไปนะครับ กราฟิกยอดเยี่ยม จริงๆก็ไม่แปลก สตูดิโอนี้ก็ทำยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ Best Game Expansion นะครับ ก็คืออ่า patch เสริมนะครับ คล้ายๆกับ patch เสริมเกมยอดเยี่ยมนะครับ ก็คือ No Man's Sky Origin นะครับ เป็นอ่าภาคเสริมของ No Man's Sky ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกไหม Expansion เหรอ หรือว่าเข้าใจผิด Best Game Expansion อาจจะเป็นอ่าการขยายของโปรเจกต์เหรอ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน Best Expansion เดี๋ยวใครเข้าใจมาคอมเมนต์หน่อยนะ จริงๆผมไม่ได้ดูคลิปอันนี้จนต้นจนจบ ถ้าเกิดผมได้ดูคลิปอันนี้นะผมจะเข้าใจว่ามันคืออะไร เพราะเดี๋ยวเขาจะอธิบาย แต่ว่าอันนี้คือผมมาดูตารางสรุปเลย ไม่รู้ว่าคืออะไร มา แล้วก็ต่อมา Mobile Game of the Year นะครับ เกมบนมือถือยอดเยี่ยม Lego Builders Journey นะครับ เป็นเกมจากสังกัด Lego นะครับ จริงๆเกมจากไอซีรีส์ Lego เนี่ย มันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ popular มากนะครับ ในต่างประเทศนะครับ อืม ก็ไม่แปลกใจเลย มันมีเยอะมากๆนะครับ เกม Lego ทั้ง Lego Batman นะครับ แล้วก็ Lego Star Wars ต่างๆ นานานะครับ อ่ะ ต่อมาเสียงยอดเยี่ยมนะครับ Best Audio The Last of Us Part ทู ได้ไปอีกแล้วปะโท <laughs> ผมเคยสบประมาทมันไว้นะครับ ในโพสต์ก่อนว่ามันฟอร์มตกไม่น่าจะได้รางวัลอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าได้นะครับ กวาดไปสามรางวัลแล้วตอนนี้ Best Audio ก็คือเสียงยอดเยี่ยม ซาวยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งเพลงทั้งซาวในเกม ลำดับถัดมา Best Indie Game นะครับ เป็นเกมแบบไม่มีสังกัดนะครับ Indie Game Hades นะครับ จากค่าย Super Giant Games นะครับ คล้ายๆ Diablo หรือเปล่า ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไปเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูนะครับ ลำดับถัดมา Still Playing Award นะครับ รางวัลเกมที่ยังคงเล่นอยู่นะครับ Minecraft นะครับ ได้ไปของค่ายโมจังนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นอยู่แน่นอน เล่นตั้งแต่มันเวอร์ชันแรกๆ มาจนถึงตอนนี้นะครับ เป็นเกมที่รวมจิตใจของเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ เอาไว้ Minecraft นะครับ อ่ะ Still Playing Award ไม่น่าแปลกใจเลยว่าเกมนี้ยังได้นะครับ ต่อมา Studio of the Year นะครับ อันนี้ไม่ใช่เกม แต่เป็นสตูดิโอนะครับ Naughty Dog นะครับ เป็นคนที่ผลิตเกม The Last of Us นั่นเองนะครับ สตูดิโอก็ได้รางวัล เกมก็ได้รางวัลนะครับ ถือว่าเป็น เอ็ม วี พี นะครับ ของ Golden Joystick Award สองพันยี่สิบ โดยแท้จริงนะครับ ถัดมา eSport of the Year นะครับ รางวัล eSport ยอดเยี่ยม Call of Duty Modern Warfare นะครับ ก็ได้ไป Call of Duty นี่ก็เป็นที่นิยมมากนะครับ ของเกมเมอร์ต่างชาตินะครับ จะว่าไป ลำดับถัดมานะครับ Best Streamer นะครับ Broadcaster Award ก็คือสตรีมเมอร์ยอดเยี่ยมนะครับ I am Brendan นะครับ ได้ไป อันนี้ไม่ใช่เกมนะครับ แต่เป็นชื่อคน เขาจะอยู่ใน Twitch นะครับ I am Brendan ก็เป็นเกมเมอร์นี่แหละนะครับ ถ้าว่างๆก็ไปดูกันได้ ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกัน เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ ได้ยินผ่านๆมาตลอด ต่อไป เกมครอบครัวยอดเยี่ยมนะครับ Best Family Game Fall Guys นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนี่หรอกเกมครอบครัว <laughs> เกมที่หักหลัง หักหลังเหลี่ยมโหดกันนะครับ จริงๆสนุกนะ จริงๆไม่มีอะไร เกมไร้พิษภัย ก็ได้ไปนะครับกับ Fall Guys ได้ไปสองรางวัลแล้ว ต่อไป รางวัล Best Gaming Community Award นะครับ รางวัลชุมชน Gaming ยอดเยี่ยมนะครับ ก็คือ Minecraft นะครับ ได้ไป Minecraft เนี่ย มันเป็นเกมหนึ่งนะ ที่ยูนิคมาก ที่ไม่เหมือนใคร คือมันสามารถสร้าง สามารถรวมจิตใจผู้คนได้ สามารถสร้างกลุ่มคนได้นะครับ อย่างเหนียวแน่นนะครับ แปลกมาก แล้วก็ยังมีอ่า community ของ modder นะครับ ผู้ที่สร้าง mod นะครับ คอยผลิต mod ใหม่ๆ ขึ้นมาตลอดเวลา ทำให้เกมนี้นะครับ เหมือนกับมีชีวิตมาหล่อเลี้ยงตลอดเวลาเลย ไม่ยากมากที่จะตายตอนนี้ เหมือนจะไม่มีวันตายเลยนะครับ เกม Minecraft Community เหนียวแน่นตลอด ถึงแม้จะไม่ได้พัฒนาอะไรนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งเกม Minecraft มันหยุดนิ่งมากๆ ไม่พัฒนาอะไรเลย แต่ก็ยังมีคนเล่น ยังมีคนมาผลิต mod ผลิตนั่นผลิตนี่ตลอดนะครับ เรียกได้ว่าแม้จะไม่ทำอะไรก็มีผู้คอย support อยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ไม่นับรวมเซิร์ฟ เขาเรียกว่าอะไร เซิร์ฟ private ต่างๆ ที่เปิดให้เล่นนะครับ มากมาย อ่ะ เป็นรางวัลถัดไปกันดีกว่า รางวัล Performer นะครับ Best Performer ก็คือนักแสดงยอดเยี่ยมนะครับ ก็คือคุณ คาเมล่าคานนะครับ จากเกม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โทษ โทษ คุณแซนดราเซตนะครับ ซึ่งรับบทเป็น คาเมล่าคาน จากเกม Marvel's Avengers นะครับ เกมนี้ก็มาจากซีรีส์ของ Avenger ค่าย Marvel นะครับ ใครชื่นชอบก็ไปเล่นกันได้ ก็มีตัวละครใหม่นะครับ Miss Marvel นะครับ ถึงไหนแล้ว โอเค Breakthrough Award นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรางวัลอะไร แต่คิดว่าน่าจะหมายถึงรางวัลม้ามืดนะครับ ใช่ไหม ได้แก่เกม Among Us นะครับ Among Us เกมที่ทุกคนเล่นกัน เกมที่ทุกคนโกหกหักหลังกันนะครับ และฆ่าฟันกัน แบบไม่รู้จักกันมาก่อน เหมือนกับไม่เคยรู้จักกันมา แล้วก็ฆ่ากันอย่างเลือดเย็น แต่ว่าในชีวิตจริงก็รักกันดีนะครับ Among Us โอเค ลำดับถัดมานะครับก็คือรางวัล Outstanding Contribution นะครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจเลยจริงๆ ว่าพยายามจะหมายถึงอะไรนะครับ แต่น่าจะหมายถึงการช่วยเหลือสังคมนะครับ การสนับสนุนสังคม ก็ Gaming Industry นะครับ ได้รับรางวัลช่วยเหลือสังคมนะครับ ก็คือจริงๆไอ้ Gaming Industry นะครับ อุตสาหกรรมเกมนะครับ ก็เริ่มจะมีผลนะครับ เริ่มจะมีบทบาทของเศรษฐกิจโลก ของเศรษฐกิจในหลาย ๆ ประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงโควิดนะครับ ซึ่งทุกคนออกไปไหนไม่ได้นะครับ น่าแปลกใจมาก อุตสาหกรรมเกมนะครับ เติบโตขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็ได้สร้างรายได้ให้กับประเทศหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็สร้างงานนะครับ ให้กับโปรแกรมเมอร์ ให้กับนะครับ technician หลาย ๆ คนเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็คงจะมอบรางวัลเพื่อเป็นเกียรติให้กับอุตสาหกรรมเกมนะครับ ทุกท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมเกม โอเค ต่อไป รางวัล พี ซี Game of the Year รางวัลนี้นะครับ คือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารหรือเปล่า เกม พี ซี ยอดเยี่ยมนะครับ Death Stranding นะครับ เกมของ Kojima Production นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเลี้ยงเด็กนะครับ เป็นเกมเลี้ยงเด็ก แล้วก็ส่งของนะครับ สวมบทบาทเป็นเคอรี่เป็นแกร็บนะครับล้อเล่นล้อเล่น ลองไปเล่นกันสนุกมาก เป็นเกมแบบ psychology แล้วก็แปลกมาก เรื่องราวจะค่อนข้างเอ่อ post apocalyptic นะครับ โลกล่มสลาย แล้วก็เต็มไปด้วยคล้ายๆกับวิญญาณนะครับ วิญญาณผู้คนที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด แล้วก็ก่อร่างมาเป็นสิ่งชั่วร้ายนะครับ ซึ่งเราต้องรับบทบาทเป็นผู้ที่ไปส่งของตามที่ต่างๆ แล้วก็เลี้ยงเด็กไปด้วย แปลกใช่ไหมล่ะ ถ้าแปลกต้องไปเล่น เลิกดีกว่า ยิ่งอธิบายยิ่งงงนะครับ แต่พอได้เล่นเรายิ่งงงนะครับ แต่ก็สนุกดี ลองไปเล่นดู ต่อไป Best Gaming Hardware นะครับ ได้แก่ NVIDIA GeForce สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ สุดยอดไปเลย ของผมยังไม่ได้เลยนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ ของผมเพิ่ง สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ อ่ะ ต่อไป Game of the Year ของ PlayStation นะครับ ก็เกม PlayStation ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ The Last of Us Part ทู ว่าไปแล้วได้ สี่ รางวัลนะครับ เป็น เอ็ม วี พี โดยขนาดแท้ สุดยอดไปเลย ต่อไป Xbox นะครับ Game of the Year ยอดเยี่ยมของ Xbox ก็คือ Ori and the Will of the Wisps นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่ก็ได้ยินผ่านๆมานะครับ อ่า แน่นอนว่าผมไม่มีเครื่อง Xbox นะครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผมไม่เคยเล่น ต่อไปเกมยอดเยี่ยมของค่าย Nintendo นะครับ แน่นอน Animal Crossing New Horizon นะครับ เป็นเกมที่ทุกคนต้องมีในเครื่อง Nintendo นะครับ Nintendo Switch เล่นแล้วติดมากนะครับ แล้วก็เป็นอ่าเป็นเกมที่เป็นที่รู้จักกันนะครับ ทุกคนจะต้องใฝ่ฝันที่จะสร้างเกาะในฝันนะครับ สักเกาะหนึ่ง ภายในเกม Animal Crossing นะครับ แล้วก็อวดเกาะในฝันนี้นะกับเพื่อนๆนะครับ ทั่วโลกหรือว่าเพื่อนๆใกล้ตัวนะครับ พาเพื่อนมาเล่นในเกาะเราก็ได้ด้วย เกมนี้มันวิเศษขนาดไหนคิดดู ก็ได้รางวัลไปนะครับ Nintendo Game of the Year รางวัลถัดมา Most Wanted Award น่าจะเป็นรางวัลเกมที่ทุกคนรอคอยมาโดยตลอด ใช่หรือเปล่า ซึ่งยังไม่เสร็จเลย God of War ใช่ไหม ภาคถัดไป มีแผนว่าจะออกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อว่าชื่อว่าภาคอะไรนะครับ God of War ภาคใหม่ ทุกคนก็รอกันได้นะครับ ต่อไปรางวัลรองสุดท้าย Critics' Choice Award นะครับ รางวัลของอ่านักวิจารณ์เกมนะครับ ตัวเลือกที่นักวิจารณ์เกม recommend นะครับ Hades นะครับ Hades ก็ได้ Best Indie Game Award ไปด้วย แล้วก็ Critics' Choice Award ไปด้วยนะครับ ยิ่งดูยิ่งน่าเล่นนะครับ Hades เดี๋ยวผมจะลองดู และแน่นอน รางวัลสุดท้าย โอ้ อันนี้ท็อปสุดของห่วงโซ่อาหารโดยแท้จริง ผมเพิ่งเห็น Ultimate Game of the Year นะครับ The Last of Us Part ทู เอาไปเลยนะครับ เกมนี้ยอมแพ้แล้วนะครับ สำหรับคนที่เคยด่า The Last of Us Part ทู ไว้นะครับ ตอนนี้ก็คือต้องหาปี๊บมาคุมนะครับ แน่นอนเขากวาดรางวัลไปได้ ห้า รางวัลนะครับ แล้วก็คว้า Ultimate Game of the Year ไปด้วย บ้าไปแล้ว โอเค สำหรับ Golden Joystick Award นะครับ สองพันยี่สิบ ปีหน้าก็มาพบกันใหม่ ในฐานะที่เราเป็นนักพัฒนาเกม เราก็ต้องนะครับ ดูทิศทางดูเทรนด์ของการพัฒนาเกม เทรนด์ของเกมในปัจจุบันนะครับ เพื่อวางแผนวางทิศทางนะครับ ว่าเราจะสร้างเกมไปในแนวทางไหนดีนะครับ แน่นอนมันก็เป็นเหมือนเข็มทิศนะครับในการเดินเรือนะครับ พวก award พวกนี้ ศึกษาไว้ก็ดีนะครับ ปีก่อนๆด้วยนะครับ มีมาตั้งแต่ปีเอ่อหนึ่งเก้าแปดสาม เฮ้ย เอาขนาดนี้เลยเหรอ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ กับ Channel Programmer Mee Nuad สอนสร้างเกม อาร์ พี จี แวะมากดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Programmer Mee Nuad ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมสร้างเกมให้เสร็จนะครับ สวัสดีครับ